เปลี่ยนโช้คทั้งทีเสียเงินทั้งทีมันต้องดีกว่าเดิม สวัสดีครับพบกับโน้ต J.S. Racing Wheels อีกหนึ่งคลิปครับวันนี้ผมจะมารีวิวการอัปเกรดประสิทธิภาพชุดช่วงล่างของเจ้ารถกระบะยกสูงและรถ PPV เช่น Fortuner MU X Pajaro หรือเป็นพวกกระบะก็ Revo Vigo D-Max ยกสูง 4x4 ทั้งหลาย ให้มีประสิทธิภาพการขับขี่เดินทางที่เกาะถนนมากยิ่งขึ้นเดินทางไกลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นขับขี่ปลอดภัย วันนี้ผมจะยกตัวอย่างการอัปเกรดโช้คที่เป็นระบบ monotube เท่านั้นนะครับตัวแรกนะครับเป็น Profender Monotube 2.0 Feeling ที่ได้หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับมีการเกาะถนนมากขึ้นกว่าโช้คติดรถมากถึง 15% ถึง 25% นะครับและทำให้รถจะมีความแข็ง กว่าโช้คเดิมๆติดรถประมาณสัก 10% ถึง 15% แต่มันเป็นในการแข็งที่หนึบ firm เกาะถนนมันไม่ได้แข็งแบบกระด้างกระดกกระเดกนะครับตัวนี้อัปเกรดไปแล้วดีขึ้นกว่าโช้คเดิมๆติดรถอย่างแน่นอน สนนราคาตัวแรกนะครับจะอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับในตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับสปริงเดิมติดรถหรือเป็นสปริงแต่งก็ย่อมได้นะครับถัดออกมาอีกตัวหนึ่งครับเป็น Profender Monotube 2.0 Sub Tank ปรับ 8 ระดับครับตัวนี้ สามารถปรับ feeling ได้นะครับได้ถึง 8 เบอร์นะครับในการขับขี่นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องการขับขี่ทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูงนะครับความเร็วต่ำยังคงความนุ่มนวลขับสบายเก็บรอยต่อได้อย่างดีมีประสิทธิภาพส่วนความเร็วสูง มั่นคงเกาะถนนบังคับควบคุมเฉียบคมตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากในการขับขี่เดินทางไกลสามารถใช้งานร่วมกับสปริงเดิมหรือสปริงแต่งก็ย่อมได้นะครับส่วนราคาครับ 31,900 บาทนะครับใน sub tank สายหน้าหลังนะครับ และ 33,900 ในที่โช้คหลังเป็น sub tank piggyback การทำงานเหมือนกันนะครับแต่ piggyback จะเป็น sub tank ที่ห้อยเกาะอยู่กับตัวโช้คมันสวยขึ้นนะครับติดตั้งง่ายขึ้นไม่ต้องเจาะตัวรถเหมือน sub tank สายครับผม ถัดออกมานะครับเป็นในรุ่น Profender Queen Series ปรับ 16 ระดับครับตัวนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเพราะมันสามารถปรับโหลดลงได้ถึง 2 นิ้วและปรับสูงได้ถึง 2 นิ้วในโช้คตัวเดียวกัน ตัวนี้จะประกอบไปด้วยสปริงมาให้ตัวนี้จะติดตั้งในส่วนของโช้คหน้านะครับและในรุ่นของ Queen Series เขาจะมีในรุ่นของโช้คหลังด้วยที่เป็นไม่มี sub tank ปรับ 8 ระดับ ใน Queen Series ด้านหน้าจะสามารถปรับได้ถึง 16 เบอร์ feeling ที่มันได้ มันจะมีความละเอียดมีความนุ่ม มีการเกาะถนนอยู่ในเกณฑ์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมเลย แต่อาจจะเป็นรองในรุ่นของโช้ค Profender รุ่นที่เป็น sub tank แต่ความโดดเด่นของเขาคือมันสามารถสูงโหลดก็ได้ ยกสูงก็ได้ภายในตัวเดียวกัน แล้วก็มีประสิทธิภาพที่การใช้งานที่อย่างดี ตัวนี้ส่วนราคาในโช้คหน้านะครับจะอยู่ที่ 21,000 บาท ในโช้คหลังจะอยู่ที่ 13,000 บาท Queen Series เนี่ยสามารถ mix กับโช้คหลังซีรีส์อื่นได้ เช่นหน้า Queen Series หลังจะเป็น Queen Series ในรุ่นของเขาก็ได้ หรือจะเป็นหลัง sub tank piggyback หรือว่าเป็น sub tank สายก็ย่อมได้ขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งานของลูกค้า โจทย์สำคัญอีกอย่างหนึ่งของร้าน J.S. Racing Wheels เรานะครับ โช้ค ที่โหลดเราจะใช้ในตัวแกนสั้น โช้ครถที่ยกเราจะใช้ในตัวแกนสูงแกนยาว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน ให้มันเต็มรูปแบบมากที่สุด เพื่อให้คุ้มค่ากับลูกค้าที่จ่ายเงินเข้ามาให้กับ J.S. Racing Wheels เรานะครับ ก็ ชอบแบบไหนสไตล์แบบไหน feeling แบบไหนขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกโช้คให้ตรงโจทย์ตรงใจตรงกับการใช้งานตัวเองมากที่สุดนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโช้คที่ผมแนะนำมาทุกตัวนะครับ สามารถถอดเปิดซ่อมได้นะครับ ในกรณีที่โช้คมันใช้งานไปแล้ว 70,000 โลถึงแสนกว่าโล และการขับขี่มันไม่เหมือนเดิมจากวันที่เราติดตั้งก็สามารถ service เปิดซ่อมได้นะครับ ยังไงก็ ฝากร้าน J.S. Racing Wheels ไว้ด้วยนะครับ บางบัวทองนนทบุรีเบอร์ 085-175-2806 ครับ และในช่อง YouTube J.S. Racing Wheels ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงาน J.S. Racing Wheels ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ